ตอนที่ 570 ทำให้เขาล้มลง มีหลายสิ่งหลายอย่างในโลกนี้ที่ทำอะไรไม่ถูก ตัวอย่างเช่นมีหลายสิ่งที่มี2วิธีในการจัดการ แต่ตามธรรมชาติของมนุษย์คุณต้องเลือกแผน A แต่ตามหลักความยุติธรรมคุณต้องเลือกแผน B ความยุติธรรมมักจะอยู่ตรงกันข้ามกับธรรมชาติของมนุษย์ ปัสเจรี นี่เป็นเหตุผลที่บูชาวีรบุรุษเพราะวีรบุรุษสามารถเอาชนะธรรมชาติของมนุษย์ได้เสมอและเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องอย่างมั่นคง ร็อบพูดว่าบอกฉันทีเกิดอะไรขึ้นนอกพื้นที่นี้ เชอลูพูดด้วยเสียงต่ำ หลังจากที่เราช่วยเพอร์เซอุสแล้วมอนราและยิงซี่ได้เปิดตัวยามจำนวนมากเพื่อค้นหาทั้งเมือง ดังนั้นเราสี่คนจึงต้องซ่อนตัวทุกที่ แต่ศัตรูของเราแยกบล็อกกับยามแล้วค้นหา ทีละนิ้วเราไม่สามารถย้ายออกจากบ้านร้างหลังนี้ได้ ไม่ช้าก็เร็วพวกมันจะพบเรา โอ้ร็อบบี้เอนตัวไปใกล้หน้าต่างที่แตกไม่มีแม้แต่แก้วหรือกระดาษ เขายื่นหน้าออกมาครึ่งหนึ่งแล้วมองออกไป นอกหน้าต่างเป็นถนนเก่าที่เต็มไปด้วยน้ำสกปรก สองข้างทางมีบ้านเรือนทรุดโทรม ดูเหมือนว่าบล็อกนี้เป็นสลัม เมื่อมองไปที่ถนนไกลๆเขาเห็นทหารกลุ่มใหญ่ในชุดเกราะสีขาวค้นหาตามบ้าน ถนนสองข้างทางเต็มไปด้วยยาม ร็อบยิ้มและพูดว่าคุณขอให้ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยชีวิตคุณ อยากให้ฉันทำอะไรไหมรีบออกไปฆ่าคนพวกนี้ให้หมดจากนั้นฆ่ามอนดอราไปจนถึงพระราชวัง คุณรู้ไหมนี่ไม่ใช่สไตล์ของฉัน ฉันไม่ใช่คนกระหายเลือดและฉันเกลียดวิธีแก้ปัญหาแบบนี้ เชอลูกล่าวว่าฉันรู้ว่าคุณไม่ใช่คนประเภทนั้น เราไม่ต้องการให้คุณช่วยเราไม่เช่นนั้นการเสี่ยงก็ไร้ความหมายเราต้องฆ่าอาร์คบิชอปด้วยกันเอง สิ่งที่คุณต้องทำก็คือเพื่อช่วยเราหนีจาก Capital of Saints ก่อนตอนนี้เมืองได้รับการคุ้มกันอย่างแน่นหนาเราไม่สามารถหาโอกาสจัดการกับอาร์คบิชอปได้ในเวลาอันสั้น หากเราต้องการออกจาก Capital of Saints ก่อนเราสามารถซ่อนในหมู่บ้านใกล้ๆสัก 2-3 วันเมื่อการรักษาความปลอดภัยผ่อนคลายลงอีกครั้งเราค่อยเข้ามาเพื่อหาโอกาสอีกครั้ง ข้าเข้าใจแล้วแต่ออกไปง่าย ร็อบบี้กล่าวว่าฉันมีบางอย่างต้องทำที่นี่ดังนั้นคุณรออยู่ที่นี่ฉันจะออกไปสร้างความวุ่นวายเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้คุมเมือง เมื่อผู้คุมถูกนำออกไปทั้งหมดและเมืองก็อยู่ในความโกลาหลคุณสามารถแอบออกไป คุณวางแผนอะไรอยู่เพื่อบันทึกมันร็อบบี้หยิบกล้องของเขาออกมาแล้วหัวเราะเบาๆฉันจะสร้างภาพของเมืองนี้และนำกลับไปทำแบบจำลองขนาดใหญ่ เชอลูพูดไม่ออกกอด้าและจิเกะก็หัวเราะออกมาดูเหมือนว่าก็อดฟาเธอร์กำลังเล่นอะไรที่น่าสนใจอีกแล้วไม่ว่าเรื่องจะร้ายแรงแค่ไหนเขาสามารถเปลี่ยนมันให้เป็นเกมได้ อย่างไรก็ตามบารอนเพอร์เซอุสไม่รู้อะไรเกี่ยวกับร็อบบี้มากนักแม้ว่าเขาจะได้ยินข้อมูลมากมายเกี่ยวกับเมืองเวสวินในภายหลังและรู้ว่าร็อบดูเหมือนจะมีอำนาจมากแต่ดวงตาของเขาก็มืดลงในยุคที่ข้อมูลข่าวสารไม่สะดวกอย่างยิ่งนี้สิ่งที่ได้ยินมาแต่ไกลมักจะไม่ใช่ประเด็นดั้งเดิมของเรื่อง เขารู้สึกสับสนและพูดว่าคุณต้องการดึงดูดความสนใจของทหารรักษาการทั้งหมดในเมืองเพียงลำพังหรือไม่นั่นอันตรายเกินไปในกรณีนั้นแม้ว่าเราจะหนีคุณก็หนีไม่ได้ ไม่เป็นไรฉันจะบินไปบนฟ้าให้พวกมันจับฉันไม่ได้ร็อบพูดด้วยรอยยิ้มแน่นอนต่อให้ฉันเดินบนพื้นพวกเขาก็จับฉันไม่ได้ บารอนเพอร์ซีอุสพูดไม่ออกพวกเขาทั้งสามบอกว่าพวกเขาไม่มีท่าทีตอบโต้ใดๆทั้งสามพูดเสียงเบาเอาละเราจะหาโอกาสหนี ร็อบบี้กระโดดออกจากหน้าต่างถนนสกปรกด้านนอกมีการจัดการน้อยกว่าเวสไวทาวมากและยังจัดการได้ไม่ดีเท่าถนนไบรท์โรดผู้คนในสลัมดูเหม่อลอยและพวกเขาทั้งหมดก็เหมือนกับศพที่เดินได้ในระยะไกลกลุ่มทหารกำลังเดินมาทางนี้พวกเขาเห็นนักบวชยืนอยู่กลางถนนซึ่งดูเหมือนแต่งตัวดีมากแต่พวกเขาไม่ได้สนใจพวกเขาคิดว่าเขาเป็นเพียงนักบวชที่มาในสลัมเพื่อรับผู้ติดตาม ร็อบคิดว่าเขาควรสวมหน้ากากหรือไม่แต่เมื่อคิดครั้งที่สองเขาไม่คิดว่ามันจำเป็นที่นี่ไม่มีใครรู้จักเขาดังนั้นเขาจึงตัดสินใจทำโดยตรง ใช้ทักษะการบินของเขาเขาบินตรงจากถนนและทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเขาลอยอยู่เหนือบล็อกของสลัมไม่สูงเกินไปสูงเพียง20หรือ30หลา การกระทำนี้ทำให้คนรอบข้างตกใจไม่ว่าจะเป็นคนยากจนหรือทหารที่กำลังค้นหาอาชญากรคนสำคัญ พวกเขาทั้งหมดตกใจกับร็อบบี้ที่บินอย่างกระทันหัน มีคนตะโกนว่า โอ้พระเจ้า การบิน มันคือทักษะการบิน เวทลมขั้นสูงที่สุด แล้วนักบวชคนนั้นคือใคร เขากำลังทำอะไร ในมือของเขามีของแปลกๆ ที่กวาดรอบตัวเรา อาวุธศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอ ผู้อยู่อาศัยและทหารของเมืองหลวงแห่งวิสุทธิชนไม่เคยเห็นกล้อง และไม่มีแม้แต่โรงหนังที่นี่ใครรู้ว่ามันคืออะไร ทหารกลุ่มหนึ่งเงยหน้าขึ้นและคำราม พ่อลงมาจากท้องฟ้าทันทีห้ามบินบนท้องฟ้าของเมืองหลวงแห่งนักบุญ โปรดบอกเราว่าคุณเป็นใครและกำลังทำอะไรอยู่ มิฉะนั้นก็อย่าโทษเราที่ชนคุณ ไม่มีเมืองหลวงใดที่จะอนุญาตให้ผู้ที่ไม่รู้จักบินขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ ดังนั้นคำขอของพวกเขาจึงสมเหตุสมผล ร็อบบี้ทำหน้าใส่ฝูงชนและพูดว่า ถ้าคุณไม่เชื่อก็มาตบฉันสิ ไอ้บ้า นายพลสาปแช่งด้วยความโกรธ ชายผู้นี้หยิ่งผยองมากนักธนูยิงเขาลง ทหารหลายคนโก่งคันธนูและลูกศรโดยเล็งไปที่ท้องฟ้า วือวือเสียงลูกศรแหวกอากาศดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ร็อบไม่ได้ตั้งใจบินให้สูง ร็อบบี้อาจละเลยลูกศรเหล่านี้อย่างไรก็ตามพวกเขาจะพลาดแต่เขาไม่สามารถไปไกลเกินไปเพื่อล่อทหารที่ลาดตระเวนถนนและสร้างโอกาสให้เชอลูและคนอื่นๆออกไปมันจึงหัวเราะและบินไปอย่างรวดเร็ว ลูกศรทั้งหมดพลาดร็อบจงใจลดระดับความสูงลงและบินด้วยระดับความสูงที่ต่ำมาก เขากวาดศีรษะของทหารคนหนึ่งแล้วพูดว่า นี่หลาน ถ้าไม่เชื่อก็มาตบฉันสิ ทหารไม่มีเวลาค้นหาอาชญากรคนสำคัญ พวกเขาทั้งหมดออกจากถนนที่พวกเขาคุ้มกันไว้และวิ่งตามร็อบ ร็อบบี้กำลังบินเหมือนอีกาบนท้องฟ้าในขณะที่ทหารกำลังไล่ตามเขาเหมือนสุนัขสีเหลืองบนพื้นดิน คนกลุ่มใหญ่รีบวิ่งออกมาจากระยะไกล และพวกเขาก็มาถึงมุมถนนข้างหน้าเขา กลุ่มทหารจำนวนมากที่มีหน้าที่คุ้มกันที่นั่น ทันใดนั้นมีคนบินมาจากระยะไกลและหัวเราะเหนือพวกเขา ว้าวมีหลานชายกลุ่มหนึ่งอยู่ที่นี่ด้วย ก่อนที่ทหารจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาก็เห็นทหารกลุ่มใหญ่ไล่ตามพวกเขามาแต่ไกล พวกเขาคำรามว่า พี่น้องเอาผู้ชายคนนั้นลงมาจากท้องฟ้า เร็วเข้าเอาเขาลงมา ตอนที่ 571 นางฟ้า ลูกธนูลูกธนูลูกธนูใบมีดลมสายฟ้า ทุกสิ่งถูกยิงขึ้นไปบนท้องฟ้า อย่างไรก็ตามมันไม่มีประโยชน์ตราบใดที่เขาบินเร็วพอเวทมนต์และลูกธนูก็ไม่สามารถไล่ตามเขาได้ หลังจากวนรอบสลัมไม่กี่รอบยามทุกคนบนถนนรอบๆก็ดึงดูดใจและติดตามเขาไปทุกที่ ดังนั้นร็อบบี้จึงจงใจลดความเร็วลงเพื่อให้ผู้คนที่อยู่บนพื้นดินสามารถติดตามเขาได้ จากนั้นเขาก็บินไปที่ประตูเมืองที่ใกล้ที่สุด มีทหารรักษาการอยู่ที่ประตูเมืองมากขึ้น และมีการโจมตีทางอากาศมากขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่หน้าไม้ขนาดใหญ่ก็เงยหัวขึ้นและยิงใส่เขาแบบสุ่ม ร็อบบี้จงใจบินเหนือประตูเมืองด้วยระดับความสูงที่ต่ำมาก เขาเอื้อมมือไปแตะหมวกของทหารรักษาการที่ประตูเมือง ผู้คุมจะทนกับความอัปยศอดสูเช่นนี้ได้อย่างไร เขาโกรธมากจึงคำรามและติดตามไปพร้อมกับทหารรักษาเมือง ร็อบบี้เห็นจากระยะไกลว่าในเวลาไม่กี่นาทีที่ยามเฝ้าประตูเมืองสนใจเขา นักผจญภัยทั้งสามและบารอนเพอร์เซอุสก็ปีนลงมาจากกำแพงและกระโดดเข้าสู่ที่ราบเชอลูด้านนอกมุ่งหน้าออกไปไกล ตอนนี้พวกเขาหนีสำเร็จแล้วร็อบบี้ก็สามารถทำธุรกิจได้เขาหยิบกล้องและวนเหนือเมืองหลวงแห่งวิสุทธิชน ยิงไปทางซ้ายและขวาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานที่ที่มีการสร้างการป้องกันอย่างดี เขาจำเป็นต้องถ่ายภาพสถานที่ที่มียามมาก มียามน้อยและไม่มีถ้ำซ่อนอาวุธสิ่งเหล่านี้เป็นวัตถุดิบที่เขาต้องการเมื่อถ่ายทำภาพยนตร์ อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะมีเท่าไหร่เขาก็สามารถเอาไปได้ทั้งหมด แน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพระราชวังที่อยู่ใจกลางเมืองซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการถ่ายทำภาพยนตร์ เขากำลังบีนวลเหนือพระราชวังเพื่อยิงหลบลูกศรของทหารรักษาการในวัง ทันใดนั้นชายวัยกลางคนก็ออกมาจากพระราชวังร็อบบีเคยเห็นใบหน้านี้ในวิดีโอสั้นๆมอนดอราชูไม้เท้าประดับอัญมณีแพรวๆและโบกขึ้นไปบนท้องฟ้า ลูกไฟขนาดใหญ่พุ่งออกมาจากปลายไม้เท้าและโดนร็อบบีเข้าเต็มๆ จากขนาดของลูกไฟร็อบบีบอกได้เลยว่าไม่ใช่ลูกไฟธรรมดา แต่เป็นการระเบิด พลังของมันแข็งแกร่งกว่าลูกไฟหลายเท่า เมื่อโจมตีโดนเป้าหมายมันจะระเบิดอย่างรุนแรงและกลืนเป้าหมายในทันที มันค่อนข้างทรงพลัง โยมอนดอราเป็นจอมเวทไฟที่ทรงพลังจริงๆเหรอ ร็อบบีรู้สึกว่าเขาได้ข้อมูลที่ไม่มีความหมาย ร่างกายของเขาค่อยๆเอียงไปข้างหนึ่งและการระเบิดของเปลวไฟก็พัดผ่านเขาไปโดยไม่มีปัญหาใดๆ เห็นได้ชัดว่ามอนรารู้สึกโกรธเล็กน้อย ให้ตายเถอะ เอาไอ้เวรนั่นลงมาจากฟ้ากองทัพอากาศอยู่ไหนอัศวินกริฟฟินดอร์อยู่ไหน เยี่ยมมาก กองทัพอากาศกำลังมา ผู้ชายคนนั้นจะเย่อหยิ่งไม่ได้เมื่อกองทัพอากาศกำลังมา กองทหารของมาเดลีนโห่ร้องในระยะไกลร็อบบีหันศีรษะของเขา และเห็นอัศวินกริฟฟินกลุ่มใหญ่พุ่งเข้ามาหาเขา ดูเหมือนว่าพวกเขาจะออกจากสวนด้านหลังพระราชวัง ดูเหมือนว่าพวกเขาจะประจำการอยู่ในสวนด้านหลังพระราชวัง ซึ่งเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ การจัดการนี้มีประโยชน์สำหรับเขาเมื่อเขาจะต้องถ่ายทำฉากนี้ เขาหยิบกล้องขึ้นมาและยิงใส่อัศวินอย่างดุเดือด อัศวินกริฟฟินเหล่านั้นสับสนเล็กน้อยและคิดว่าพวกเราทั้งหมดอยู่ที่นี่แล้วทำไมเขาไม่วิ่งหนี เขายังชี้หน้าเราแปลกๆ นั่นคืออะไร ผู้บัญชาการของอัศวินกริฟฟินตะโกน แยกย้ายและหลบนั่นอาจเป็นเครื่องมือเวทมนต์ระยะไกลของศัตรู เขาต้องการใช้สิ่งนั้นเพื่อเอาชนะเรา อัศวินกริฟฟินดอร์ตกใจตามหลักการที่ต้องระวังเกี่ยวกับเครื่องมือวิเศษที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน ในวินาทีต่อมาอัศวินดึงหอกออกมาและขว้างไปที่ร็อบบีจากระยะไกลในชั่วพริบตาหอกก็ลอยขึ้นไปในอากาศดูน่ากลัวกว่าคันธนูและลูกธนูมาก ร็อบบีหมุนตัวและหลบหอกราวกับว่าเขากำลังเต้นรำอย่างสง่างาม เมื่อกล้องของเขาชี้ไปทางนั้นอัศวินกริฟฟินดอร์รีบบินหลบเพราะกลัวว่าจะโดนใครก็ไม่รู้โจมตี ผู้ชายคนนี้ทำบ้าอะไร มอนดอรากระอักกระอ่วน กองทัพอากาศกำลังทำอะไรทำไมทำได้ ฝ่าบาทอย่ากังวลไปเลย อาร์คบิชอปแห่งศาสนจักรแห่งแสงยืนอยู่ข้างๆเขา ข้าจะอัญเชิญทูตสวรรค์มาจัดการกับเขา ข้าไม่เชื่อว่าเขาจะเอาชนะเทวดาได้ โอ้ใช่ เรียกทูตสวรรค์ออกมา มอนดอรามีความสุขมาก อักสังฆราชเริ่มสวดมนต์บทสวดนี้ยาวเล็กน้อยและพลังเวทมนต์ที่ต้องการก็ยิ่งใหญ่มากเช่นกัน เขาสวดมนต์เป็นเวลานานและยกมือขึ้นไปบนฟ้า แสงสีทองแผ่ออกมาจากร่างของเขา จากนั้นเมฆก็แยกออกและทูตสวรรค์ที่ถือดาบขนาดใหญ่ก็พุ่งออกมาจากเมฆ มันบีนวลอยู่เหนือศีรษะของอาร์คบิชอป จากนั้นอาร์คบิชอปชี้ไปที่ร็อบและทูตสวรรค์ก็เข้าใจมันเปิดปีกสีขาวเชอลูคู่ของมันและพุ่งเข้าหาร็อบบี ว้าวนางฟ้านางฟ้าตัวจริง พูดตามตรงนี้เป็นครั้งแรกที่ร็อบบีได้เห็นสิ่งนี้และเขารู้สึกว่ามันค่อนข้างสดใหม่ จากนั้นเขาก็นึกถึงข้อสันนิษฐานที่เขาเสนอไว้เมื่อไม่นานก่อน นางฟ้าอาจเป็นเผ่าพันธุ์ที่เธออาศัยอยู่อย่างสันโดษในก้อนเมฆ เผ่าพันธุ์นี้ได้บรรลุข้อตกลงบางอย่างกับศาสนจักรแห่งแสงแล้ว โดยช่วยให้มันหลอกลวงผู้คนได้ เขาไม่รู้ว่าการคาดเดาของเขาจริงหรือไม่ แต่มีทูตสวรรค์อยู่ต่อหน้าเขาซึ่งต้องศึกษาอย่างรอบคอบ เขารีบหันกล้องและเล็งไปที่นางฟ้า ทูตสวรรค์องค์นี้ดูเหมือนชายหนุ่มในวัย 20 เขาสวมชุดเกราะสีขาวมีปีกสีขาวยาวคู่หนึ่งอยู่บนหลังของเขา และทั้งตัวของเขาเต็มไปด้วยแสงสีทอง อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้สูญเสียขนนกเมื่อเขาบิน นางฟ้าคิดว่ากล้องเป็นเครื่องมือวิเศษที่ไม่มีใครรู้จักเช่นเดียวกับอัศวินกริฟฟินมันเบือนหน้าหลบกล้องจากนั้นมันก็พุ่งไปข้างหน้ากวัดแกว่งดาบใหญ่ในมือฟันเข้าที่หน้าอกของร็อบบี ร็อบบีจงใจทดสอบความแข็งแกร่งของทูตสวรรค์และไม่หลบหลีกการโจมตีด้วยดาบนี้ ด้วยเสียงอู้อี้ดาบไม่ขาดแต่โจมตีร็อบบีได้สำเร็จจากนั้นทูตสวรรค์ก็โบกมืออีกครั้งโดนพลาดโดนพลาดโดนโดน เขาเก่งวิชาดาบและฟันร็อบบีหลายครั้งในพริบตา ร็อบบีคิดกับตัวเองว่านางฟ้าช่างว่องไวเมื่อเทียบกับความว่องไวของฉัน อัตราการโจมตีของเธอค่อนข้างดี อย่างไรก็ตามพลังโจมตีต่ำเกินไป 640 HP เป็นการฟาดด้วยดาบที่เจ็บปวดที่สุด และเพียง 320 HP หากเป็นการฟาดด้วยดาบที่เบาที่สุด พลังต่อสู้ของมันต่ำกว่ามอตราจากอาณาจักรทะเลทรายด้วยซ้ำ ตอนที่ 572 เขาเป็นบุตรของเทพเจ้าชั่วร้าย เดอะแองเจิลตีร็อบบีหลายครั้งติดต่อกันมอนดอราอาร์คบิชอปและผู้คุมเมืองที่เฝ้าดูการต่อสู้อยู่บนพื้นกอดไม่ได้ที่จะตะโกนออกมาดังๆ แมลงบินได้น่ารำคาญมาก ในที่สุดก็มีบางอย่างที่จะจัดการกับมัน นางฟ้านั้นดีที่สุด แน่นอนเขาเป็นนางฟ้า ในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอย่างมีความสุขพวกเขาไม่รู้ว่าการโจมตีหลายครั้งของทูตสวรรค์ได้โจมตีร็อบบีแต่ก็ไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับเขาได้เลย ร็อบบีร่ายเวทรักษาอย่างต่อเนื่องซึ่งจะฟื้นฟูสุขภาพของเขาโดยอัตโนมัติทุก2วินาที เขาไม่สนใจการโจมตีของทูตสวรรค์ที่อ่อนแอและมองดูร่างกายของเขาอย่างระมัดระวัง เห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่สัตว์วิเศษ สิ่งมีชีวิตเวทมนต์ที่ถูกสร้างขึ้นจากที่ใดมักจะไร้เลือดไร้เนื้อด้วยความคิดเพียงอย่างเดียว ตัวอย่างเช่นธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมวอยายวอล์กเกอร์และอื่นๆ พวกมันไม่ใช่เผ่าพันธุ์ที่แท้จริง แต่เป็นการอัญเชิญที่นักเวทสร้างขึ้นด้วยพลังเวทมนต์ แต่ทูตสวรรค์ที่อยู่ต่อหน้าเขาเป็นเนื้อและเลือดร็อบบีสัมผัสเขาและรู้สึกถึงสัมผัสของผิวหนังของเขา อย่างไรก็ตามในขณะที่เห็นได้ชัดว่าทูตสวรรค์เป็นผู้ชาย พอจับดูก็นึกว่าเป็นเกย์ร็อบบีไม่ต้องการสัมผัสมันเป็นครั้งที่สอง ถ้าเขาสัมผัสอีกครั้งเขาจะอาเจียน เขากล่าวว่าแน่นอนอยู่แล้วเจ้าเป็นสิ่งมีชีวิตไม่ใช่สิ่งอัญเชิญที่แปลกประหลาดหรือไม่มีจริง แองเจิลคุณกำลังพูดถึงอะไรร็อบบีถามว่าเผ่าพันธุ์ทูตสวรรค์มักอาศัยอยู่ที่ไหน สวรรค์ทูตสวรรค์คำรามและโบกดาบอีกครั้งร็อบยิ้มและพูดว่าถ้าอย่างนั้นฉันก็อยากรู้จริงๆว่าสวรรค์คือโลกของทวยเทพหรือเป็นเพียงปราสาทในอากาศที่เผ่าพันธุ์นางฟ้าของคุณอาศัยอยู่ มันเหมือนกับการที่เผ่าพันธุ์ปีศาจสร้างเมืองในใจกลางโลกและตั้งชื่อว่ามนรก ไร้สาระทูตสวรรค์โบกดาบของเขาและโจมตีอย่างบ้าคลั่ง น่าเสียดายที่ไม่ว่าเขาจะโจมตีหนักแค่ไหน ความเสียหายก็ไม่สามารถรักษาต่อเนื่องที่ร็อบบีเพิ่มให้กับตัวเขาเองเขาโจมตีหลายครั้งติดต่อกันแต่ตราบใดที่เขารักษาทุกๆ2วินาทีร็อบบีก็จะกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ถ้าไม่อยากบอกฉันก็ลืมมันไปสักคิดว่าฉันสนใจไหมฉันแค่อยากรู้อยากเห็นและไม่อยากไปรู้ลึกรู้จริง แค่เอาเรื่องนั้นมาพูดก็พอฉวยโอกาสโจมตีข้าในขณะที่ข้ากำลังถามใช่หรือไม่ร็อบบีพูดด้วยรอยยิ้ม แองเจิลร็อบบีเอื้อมมือไปคว้าดาบใหญ่ของทูตสวรรค์เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันคิดว่ามันเป็นอาวุธที่ยอดเยี่ยม แต่มันกลับเป็นดาบเหล็กธรรมดาคุณไม่คิดว่ามันไม่น่าดูเกินไปที่จะใช้ดาบเหล็กในการแข่งขันอย่างพวกคุณ ใครบ้างที่ศาสนจักรแห่งแสงมองว่าเป็นเทพเจ้า ใช้อาวุธที่ดีกว่านี้ นางฟ้า ก่อนที่เขาจะคิดออกว่าจะสอนบทเรียนให้กับร็อบบีได้อย่างไรร็อบบีก็เตะนางฟ้าเข้าที่ท้อง การเตะนี้ทรงพลังมากจนเหล่าทูตสวรรค์รู้สึกราวกับว่าอวัยวะภายในของเขาเกือบหักเพราะการเตะ พลังนั้นไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สามารถครอบครองได้ร็อบบีน่าจะเป็นสัตว์ประหลาดตัวเดียวที่สามารถโจมตีได้อย่างน่ากลัว มันเจ็บปวดมากจนไม่สามารถแม้แต่จะกระพือปีกได้ เขาถอยหลังและตกลงไปในสวนของวังของมอนราเสียงดังโครมครามทำให้เกิดฝุ่นเป็นบริเวณกว้าง ผู้ชมต่างตกตะลึง จากมุมมองของพวกเขาเป็นมนุษย์ที่เตะทูตสวรรค์ลงมาจากท้องฟ้า นี่เป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย แน่นอนที่สำคัญกว่านั้นคือพวกเขาเห็นกับตาตัวเองว่าทูตสวรรค์ถูกทำให้ล้มลง ซึ่งทำให้ศรัทธาของพวกเขาในพระเจ้าแห่งแสงสว่างสั่นคลอนเล็กน้อย ทูตสวรรค์จะพ่ายแพ้อย่างง่ายดายได้อย่างไร มันเป็นไปไม่ได้ นอกเสียจากกว่าสิ่งที่เรามักจะได้ยินนั้นเป็นของปลอม อาร์คบิชอปมีปฏิกิริยาอย่างรวดเร็วและตะโกนว่า เขาไม่ใช่มนุษย์เขาเป็นลูกของพระเจ้าที่ชั่วร้าย เขาเป็นลูกของพระเจ้าที่ชั่วร้ายและมนุษย์ อวตารที่ชั่วร้ายและแหล่งที่มาของความชั่วร้ายที่จะนำหายนะและการทำลายล้างมาสู่โลกเราต้องหยุดเขาเพื่อที่เราจะสามารถโอบรับแสงสว่างได้ คำพูดของเขาทำให้ทุกคนคลายความสงสัย ถ้าเขาเป็นบุตรของพระเจ้าปีศาจก็ไม่แปลกที่เขาสามารถทำร้ายทูตสวรรค์ได้ ร็อบลังเลว่าจะร้องไห้หรือหัวเราะบนท้องฟ้าดี เขาคิดว่าฉันเป็นพ่อของพระเจ้าทำไมคุณถึงบอกว่าตอนนี้ฉันเป็นบุตรของพระเจ้า แต่มันก็ไม่สำคัญร็อบบีไม่ต้องการโต้เถียงกับไม้มันน่ารำคาญมากนอกจากนี้เขามีบางสิ่งที่สำคัญที่ต้องทำ เขายังคงสะพายกล้องและถ่ายภาพต่อไป เขาตบมือซ้ายขวาหน้าและหลังตามด้วยกลุ่มอัศวินกริฟฟินขว้างหอกใส่เขาตลอดเวลานักธนูและนักมายากลบนพื้นดินยิงใส่เขาตลอดเวลา แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหาและไม่ต้องสนใจก็ได้ แม้แต่นางฟ้าที่ถูกร็อบบีเตะก็บินขึ้นไปอีกครั้งเขาถูกปกคลุมไปด้วยโคลนและดูไอเล็กน้อย เขากระพือปีกสีขาวและไล่ตามร็อบบีตลอดทั้งวันแต่ความสนใจในตัวร็อบบีหายไปอย่างสิ้นเชิงเขาไม่อยากคุยกับเขาแล้วเขาแค่ขอให้ไล่ตามเขาและสนใจเฉพาะโครงสร้างเมืองเท่านั้น หลังจากนั้นไม่นานร็อบบีก็สามารถมองเห็นสถานที่ทั้งหมดในเมืองหลวงแห่งวิสุทธิชนได้อย่างชัดเจน เขายิ้มให้กับผู้ไล่ตามที่เหน็ดเหนื่อยและพูดว่าขอบคุณทุกคนในที่สุดฉันก็ทำสิ่งที่อยากทำเสร็จแล้ว ฉันไม่มีเวลามาเสียเวลากับคุณอีกแล้ว ลาก่อน หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็รีบเปิดโล่ที่อยู่ยงคงกระพันเพื่อปกปิดตัวเองและเริ่มพยายามกลับไปที่เมือง แม้ว่าเขาจะไม่มีเกราะป้องกันอยู่ยงคงกระพันแต่ก็ไม่มีใครทำร้ายเขาได้หากเขาถูกศัตรูโจมตี การกลับเข้าเมืองของเขาจะถูกขัดจังหวะ ดังนั้นเขาจำเป็นต้องเปิดเกราะป้องกันที่อยู่ยงคงกระพัน เขาถูกล้อมรอบด้วยลูกบอลแสงสีทอง และการโจมตีทั้งหมดจะหายไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อพวกเขาพบกับแสงสีทอง อย่างไรก็ตามร็อบบีเองยังคงท่าทางที่แข็งทื่อในลูกบอลแสงสีทอง ไม่กี่วินาทีต่อมาเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้คนที่อยู่รายล้อมเขาเมื่อกี้ก็สูญเสียเป้าหมายไป พวกเขาทั้งหมดหยุดและมองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยสายตาแปลกๆมองหาเงาของร็อบบีแต่ร็อบได้กลับไปที่สุสานโบสถ์ในเวสต์วินทาวน์แล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงหาเขาไม่พบ มอนราพูดด้วยใบหน้าที่มืดมน ค้นหาทั้งเมืองเพื่อดูว่าบุตรของอีวิลก็อดยังคงซ่อนตัวอยู่ในเมืองหรือไม่ เราต้องหาเขาให้พบ เหล่าทหารแตกตื่นสับสน อาร์คบิชอปมองดูทูตสวรรค์บนท้องฟ้า และทูตสวรรค์ก็มองดูเขาเช่นกัน หลังจากที่ทั้งสองสบตากันทูตสวรรค์ก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าและหายไปในเมฆ ทหารและพลเรือนหลายแสนคนในเมืองต่างสูญเสีย สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นถูกบันทึกไว้ในบันทึกของโบสถ์แห่งแสงเก่า ซึ่งเรียกว่าการมาเยือนของบุตรแห่งเทพผู้ชั่วร้าย ต่อมาศาสนจักรแห่งแสงเก่าถูกแยกออกไปโดยสิ้นเชิงและไม่ได้อยู่ในความดูแลของอำนาจอันยิ่งใหญ่อีกต่อไป ในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผยวันนี้เปลี่ยนเป็นวันเยี่ยมของก็อดฟาเธอร์ ตอนที่ 573 ความอื้อฉาวแพร่กระจายไปหลายพันไมล์ เมสันเข้าประจำตำแหน่ง ประติมากรประจำตำแหน่ง ทั้งสองคนนั่งเป็นแถวด้วยความเคารพและฟังคำสั่งของร็อบบี ด้วยของวิเศษในมือร็อบบี้พูดกับทั้งสองด้วยรอยยิ้มมาเลยคุณสองคนช่วยฉันสร้างงานศิลปะที่สวยงาม เขาใช้ทีวีขนาดใหญ่ของเขาเพื่อปล่อยการยิงทางอากาศของเมืองหลวงแห่งวิสุทธิชน ดูสินี่คือเมืองที่งดงามที่ฉันจะใช้ถ่ายทำกอนดอร์ใน Lord of the Ring 3สิ่งที่ฉันต้องการให้คุณทำคือคัดลอกมัน ช่างก่อสร้างและช่างแกะสลักไม่มีความรู้มากนัก ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ทราบว่าเมืองในวิดีโอคือเมืองหลวงของนักบุญ ทั้งสองคนมองดูอย่างระมัดระวังชั่วขณะหนึ่ง และอดไม่ได้ที่จะส่ายหัวและถอนหายใจ ช่างเป็นเมืองที่ใหญ่เหลือเกิน เราพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันไม่ได้ขอให้คุณสร้างเมืองทั้งเมืองอย่างที่มันเป็น เช่นเดียวกับเขตที่อยู่อาศัยของพลเรือนรอบๆเมืองซึ่งสามารถละเว้นได้แต่ส่วนตรงกลางซึ่งเป็นเขตเมืองหลักนั้นจำเป็น เอาละลดขนาดลง 200-300 เท่า โอ้ ในที่สุดประติมากรก็เข้าใจความหมาย เขายังเคยทำบางอย่างที่ลดขนาดลง เช่นแกะสลักหินหรือขวานขนาดเล็กประติมากรทุกคนทำสิ่งนี้ เราพูดกับช่างก่อสร้างว่าคุณมีหน้าที่รับผิดชอบในการก่อสร้าง ทำแบบจำลองซีเมนต์สัก 2-3 แบบหลังจากนั้นจะทาสีขาว จากนั้นเขาก็หันไปหาประติมากรและพูดว่าคุณมีหน้าที่รับผิดชอบในขั้นตอนหลังการประมวลผล คุณควรจัดการกับรายละเอียดทั้งหมดของแบบจำลอง และทุกส่วนเล็กๆ ทั้งสองพยักหน้าและคำนับพร้อมกัน เราจะทำตามที่ Godfather ขอให้เราทำได้ดีและทำให้คุณพอใจ ร็อบบี้กล่าวว่าควรทำสิ่งนี้ให้เร็วที่สุดเพื่อให้ความคืบหน้าของคุณเร็วขึ้น คุณสามารถมาหาฉันเพื่อรับ buff 2-3 อย่างก่อนเริ่มงานได้ทุกวัน buff ของ Godfather เป็นสิ่งที่มีชื่อเสียงในเมืองเวสวิน เช่นสำหรับการขุดสร้างบ้านและทางรถไฟและอื่นๆ คนงานสามารถมาหา Godfather เพื่อรับ buff ก่อนการก่อสร้าง ด้วย buff นี้พวกเขาไม่เพียงแต่ทรงพลังแต่ยังมีความว่องไวอีกด้วยพวกเขาสามารถเดินได้เร็วราวกับว่าพวกเขากำลังบิน คนคนหนึ่งอาจเป็นเหมือนคนหลายสิบคน และกระบวนการทำงานของเขาก็เร็วขึ้นหลายสิบเท่า หลังจากที่ทั้งสองจากไปลูกบอลคริสตัลบนโต๊ะร็อบบี้ก็สว่างขึ้นอีกครั้ง เมื่อเชื่อมต่อโทรศัพท์ใบหน้าสง่างามของราชินีก็ปรากฏต่อหน้าเขา คุณมีช่วงเวลาที่ดีในเมืองหลวงแห่งเซนต์ ร็อบบี้ยิ้มและพูดว่า ว้าวคุณรู้เรื่องนี้เร็วขนาดนี้เลยเหรอ ราชินีตรัสว่า อย่าลืมว่าสายลับของฉันอยู่ในเมืองหลวงแห่งนักบุญ ฉันยังสามารถถ่ายวิดีโอแผนการของมอนราหัวหน้าบาทหลวงและปีศาจได้ ถ้าฉันไม่รู้ว่าคุณสร้างฉากในเมืองหลวงแห่งนักบุญ มันจะหมายความว่าเครือข่ายข่าวกรองของฉันมืดบอดสนิท ร็อบบี้พูดพลางยักไหล่ คุณไม่คิดจะช่วยเชอลูและพรรคพวกของเธอหรือ คุณบินไปทั่วท้องฟ้าและเอาชนะทูตสวรรค์ คุณช่วยใครหรือสร้างปัญหา ร็อบยิ้มอย่างซุกซนและพูดว่า ฉันช่วยพวกเขาเบี่ยงเบนความสนใจของเจ้าหน้าที่รักษาเมือง เพื่อที่พวกเขาจะได้ใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายในการออกไป ราชินีหรี่ตาและพูดว่า เป็นไปไม่ได้มีวิธีนับไม่ถ้วนที่จะช่วยคนทั้งสี่ออกจากเมือง ทำไมคุณต้องบินไปบนท้องฟ้าด้วย คุณต้องทำอย่างอื่น ฮึม ผู้หญิงฉลาดไม่น่ารักเลย ร็อบกล่าวว่า ฉันทำบางสิ่งที่ไม่สำคัญ แต่ฉันชอบยั่วเย้าผู้คนและทำให้พวกเขาสงสัย ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถบอกคุณได้ในตอนนี้ เมื่อได้ยินเช่นนี้ราชินีก็โกรธมากแต่เธอก็รู้นิสัยของร็อบเช่นกัน เมื่อเขายั่วเย้าคนอื่นยิ่งคุณโกรธเขาก็ยิ่งมีความสุขดังนั้นในเวลานี้อย่าโกรธเขาและแสดงท่าทีเยือกเย็นทำให้เขาอดภูมิใจไม่ได้ ราชินีรีบเปลี่ยนเรื่อง ตอนนี้ชื่อเสียงของคุณในเมืองหลวงแห่งเซนสอถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง ผู้คนที่นั่นถูกโบสถ์แห่งแสงหลอก พวกเขาทั้งหมดคิดว่าคุณเป็นบุตรของเทพปีศาจและถือว่าคุณเป็นสัตว์ประหลาด โอ้ฉันเข้าใจแล้วในที่สุดชื่อเสียงของฉันก็แพร่กระจายไปหลายพันไมล์ ฉันมีความสุขมาก ร็อบพูดอย่างชั่วร้าย ด้วยชื่อเสียงที่ดีเช่นนี้ฉันจึงสามารถคว้าผู้หญิงดีๆไปชนบทตกปลาได้ ดีดูฉันสิตอนนี้อยู่ในเมืองเวสวินทุกครั้งที่ชาวเมืองมองมาที่ฉัน พวกเขาจะมองว่าฉันเป็นพ่อของพวกเขา ฉันต้องการทำสิ่งเลวร้ายกับพวกเขา แต่ฉันไม่มีใจที่จะทำสิ่งเลวร้ายกับพวกเขา พวกเขานี่คือหายนะของการมีชื่อเสียงดีเกินไป อนิจจามีลูกสาวหลายครอบครัวในเมืองที่สวยมาก ฉันอยากจะพาพวกเขาไปแต่ฉันทำไม่ได้เพราะหน้าตา ราชินีถึงกับพูดไม่ออก ร็อบบี้สังเกตเห็นว่าการแสดงออกของราชินีเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ และดวงตาของเธอก็ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เขาอดไม่ได้ที่จะถามว่าเกิดอะไรขึ้น คุณไม่ได้กระโดดขึ้นมาด่าฉันเพราะความหึงหวงหลังจากที่ได้ยินที่ฉันพูดเมื่อกี้ แต่คุณกลับดูแปลกๆเป็นอะไรไป ราชินีตรัสว่าเมื่อครู่นี้ขณะที่เจ้ากำลังพูดถึงคำที่ไม่รู้จัก เอลซี่เพิ่งเดินมาหาจากด้านหลัง เขาคงไม่อยากรบกวนการสนทนาของเรา เขาจึงยืนอยู่ข้างหลังเจ้าตลอดเวลา เขาเงียบไม่พูดอะไร แต่หลังจากได้ยินสิ่งที่คุณพูดเมื่อกี้ สีหน้าของเอลซี่ก็ปรากฏขึ้นจากนั้นเขาก็รีบถอยออกไปฉันรู้สึกว่ามีการแสดงดีๆเร็วๆนี้ อะไร ร็อบเหงื่อตกและคิดว่ากำลังจะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น เขาหันกลับไปและเห็นทหารกลุ่มหนึ่งรออยู่นอกโบสถ์ เอลซี่ยืนอยู่ต่อหน้าทหารและพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง พ่อทูนหัวชอบลูกสาวแสนสวยของหลายครอบครัวในเมือง แต่มันไม่ง่ายสำหรับเขาที่จะจัดการกับพวกเขาเพราะศักดิ์ศรี ในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา เราต้องแบ่งปันความกังวลให้เจ้านายของเรา หยุดพูดไร้สาระเข้าเมืองทันทีแล้วจับสาวสวยทั้งหมดมาให้เขา กรูจู่ๆร็อบบี้ก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเอลซี่และเตะเขาล้มลงกับพื้นเขาพูดกับทหารว่าอย่าไปฟังเรื่องไร้สาระของผู้ชายคนนี้ ฉันเป็นคนประเภทที่พยายามจับลูกสาวของคนอื่นหรือไม่ ฉันเตือนคุณว่าไม่ว่าจะทำอะไรคุณต้องมีสำนึกผิดชอบชั่วดี และสำนึกผิดชอบชั่วดีแม้จะเป็นคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา แต่ถ้ามีสิ่งที่ขัดต่อค่านิยมที่ถูกต้องก็ต้องยืนหยัดที่จะไม่ทำเข้าใจไหม พวกทหารโค้งคำนับเข้าใจแล้ว ถ้าคุณเข้าใจคุณก็ออกไปได้แล้ว ร็อบกล่าว ยังไงก็อย่าทำชั่วนะ เขากลับมานั่งบนเก้าอี้หินและพูดกับราชินีที่อยู่ตรงข้ามลูกแก้วว่า คุณดูสิฉันหยุดเรื่องนี้ไว้ในเปลแล้ว ราชินีหรี่ตาและพูดว่าจริงเหรอ ในฐานะผู้นำคุณไม่รู้หรอกว่าคำพูดที่เฉียบแหลมของคุณจะส่งผลกระทบมากขนาดไหน รอดูกัน ราชินีพูดถูก แม้ว่าทหารจะไม่ได้ทำอะไรเลวร้ายเพื่อแย่งชิงผู้หญิงดีๆ แต่พวกเขาก็ไม่ได้ที่จะพูดเกินจริง ดังนั้นจึงมีเรื่องซุบซิบกันในเมืองศักดิ์สิทธิ์เวสวิน ซึ่งทำให้สาวๆมีความสุขก็อดฟาเธอร์สนใจลูกสาวแสนสวยของหลายครอบครัวในเมือง ตอนที่ 574 คุณมาทำอะไรที่นี่ ตั้งแต่วันที่2 ร็อบบี้พบว่ามีเด็กผู้หญิงมาที่โบสถ์มากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาทั้งหมดเป็นเด็กสาวอายุไม่เกิน 20 ปี พวกเขาสวยสวมเสื้อผ้าที่ทันสมัยที่สุดและก้าวย่างที่ร้อนแรง ทุกคนเดินนำหน้าเขาราวกับว่าพวกเขากำลังเดินบนแคทวอล์ก และสาวๆหลายคนจงใจหันศีรษะและยิ้มให้เขาขณะที่พวกเขาเดินผ่านโต๊ะหินของเขา ร็อบมีภาพลวงตาว่าเขาเป็นผู้ตัดสินรายการแสดงความสามารถพิเศษ นั่งตัวตรงบนที่นั่งกรรมการจากนั้นกลุ่มเด็กผู้หญิงที่มาออดิชั่นเพื่อเป็นดาราเดินผ่านเขาไป ในกรณีนี้คงเป็นเรื่องน่าอายเล็กน้อยที่เขาไม่ให้คะแนน เขาเพียงแค่วางการ์ดไว้ข้างๆเมื่อหญิงสาวเดินผ่านไปเขาเขียนหมายเลขบนการ์ดแล้วชูขึ้นได้ 78 คะแนน ผู้หญิงอีกคนเดินผ่านเขาไปเขายกไพ่และได้ 84 คะแนน ด้วยเหตุผลบางอย่างเอลผู้อาวุโสก็นั่งลงข้างๆเขาและหยิบการ์ดออกมาเช่นกันเป็น 76 คะแนน 1 วันต่อมาบารอน นูโอลันก็มาเช่นกัน ไม่กี่วันต่อมาเมื่อหญิงสาวเดินผ่านรอบกรรมการแถวยาวจะชูไพ่ในมือ ผู้เข้าประกวดหมายเลข156ด้วยคะแนนเฉลี่ย82คะแนน จากนั้นร็อบก็ลุกขึ้นและพูดว่าอะไรกันเนี่ย พวกคุณมาที่โบสถ์ของฉันและนั่งเรียงแถวกันเพื่อให้คะแนนสาวๆนี่มันเกิดอะไรขึ้น ผู้เฒ่าเอลพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง คุณเป็นผู้นำของเวสไวทาวและมันไม่ใช่แค่ธุรกิจของคุณเอง หากคุณกำลังจะแต่งงาน มันเกี่ยวข้องกับทุกคนที่อาศัยอยู่ในเวสไวทาวดังนั้นสิ่งสำคัญสมาชิกของเวสไวทาวแน่นอนเราจะช่วยคุณ โมตราพยักหน้าและพูดว่าใช่คุณพูดถูกเรามาที่นี่เพื่อให้คำแนะนำแต่เรารู้ด้วยว่าความรู้สึกทางสุนทรียาเป็นสิ่งที่วิเศษมาก เจ้าพ่ออาจไม่สนใจมันดังนั้นเราจึงตัดสินใจใช้วิธีนี้เพื่อให้ได้มาคำตอบที่เป็นกลางและสอดคล้องกับสุนทรียศาสตร์ทั่วไป ร็อบไล่พวกคลั่งไคล้ออกจากโบสถ์ของเขา แล้วหันไปหาลูกบอลคริสตัลอย่าคิดว่าฉันไม่เห็นนะคุณแค่ชูการ์ดที่ลูกแก้วคริสตัลแล้วมันก็บอกกว่า 43 แต้มคุณกำลังทำอะไร ด้วยพระพักตร์ที่สง่างามราชินีตรัสว่าฉันกำลังทดสอบความรู้สึกด้านสุนทรียศาสตร์ของตัวเองว่าเป็นไปตามมาตรฐานของโลกหรือไม่ ผลเป็นไงบ้าง ร็อบบีกล่าวว่าคุณให้คะแนนผู้หญิงเพียง 43 คะแนนโดยมีคะแนนเฉลี่ย 82 คะแนนซึ่งหมายความว่าคุณเป็นผู้หญิงที่สูงส่ง ฉันเป็นราชินีแห่งอาณาจักรเป็นคนสูงส่งจะผิดอะไร ราชินีถาม จากนั้นอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสามัญสำนึกทางสุนทรียา ให้ฉันดู คุณเปลี่ยนเร็วขนาดนี้เลยหรือไง หลังจากการทรมานติดต่อกันกว่า 10 วัน ในที่สุดโบสถ์ก็เงียบลงมีสาวๆเข้ามาหาโอกาสน้อยลงเรื่อยๆ เพราะพบว่าไม่มีใครได้รับการคัดเลือกจากก็อดฟาเธอร์ นั่นหมายความว่าข่าวลือที่ว่าเจ้าพ่อสนใจในลูกสาวแสนสวยของตระกูลในเมือง ครั้งที่แล้วเป็นเพียงข่าวลือจริงๆ เด็กหญิงรู้สึกผิดหวังพวกเขาจะไม่มาที่โบสถ์เพื่อรบกวนเขาอีก อย่างไรก็ตามประติมากรและช่างก่อสร้างมาถึงประตูโบสถ์ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส พ่อทูลหัวในที่สุดเราก็ทำสิ่งที่คุณต้องการให้เราทำสำเร็จแล้ว โอ้ ร็อบบี้มีความสุขมาก ให้ฉันดูหน่อย เรารับไม่ได้ ทั้งสองพูดอย่างงุ่มง่ามว่า ถึงเราจะย่อมันสัก200-300 ครั้ง เมืองนั้นก็ยังมีขนาดใหญ่มากเราวางมันไว้บนถาดขนาดใหญ่เท่านั้น และเราไม่สามารถย้ายมันไปได้ อ๋องั้นก็พาฉันไปดูหน่อยสิ ร็อบบี้โบกมือและลินเลียนก็วิ่งออกไปด้วยรอยยิ้มหลังจากนั้นไม่นานรถไอ้น้ำคันใหญ่ก็แล่นเข้ามามันเป็นถังที่สวยงามมากไม่ใหญ่เท่ากับถังโซมๆของคนแคระคนก่อนในอนาคตมันใหญ่พอๆกับรถบัสแต่ก็ไม่สามารถรองรับคนได้มากเท่ารถบัสไม่มีที่ว่างให้คนนั่งมีเพียงเฟืองและล้อของเครื่องจักรไอ้น้ำในท้องเท่านั้นสถานที่ที่ผู้คนสามารถนั่งได้นั้นมีตำแหน่งเล็กๆน้อยๆบนหลังคาของถัง ถึงอย่างนั้นมันก็ยังคงเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยม เมื่อรถถังมาถึงประตูโบสถ์มันเข้าไม่ได้เพราะลานคนขับรถคนแคระโบกมือให้ร็อบบี้และพูดว่าปรมาจารย์ช่างตีเหล็กให้ฉันขับไล่คุณออกไป ร็อบยิ้มและพูดว่าสอนลิเลียนขับรถฉันชอบคนขับรถสาวสวย คนขับคนแคระหัวเราะและพูดว่างั้นฉันน่าจะขอให้ผู้หญิงคนแคระขับรถมาที่นี่ ไม่ได้โปรดอย่าร็อบกล่าวว่าหลังจากลิเลียนและซูโอฟาเรียนรู้ที่จะขับรถฉันอยากได้นักขับผู้หญิงคนอื่นๆร็อบลุกจากเก้าอี้หินอย่างเกียจคร้านเดิน2-3 ก้าวแล้วไปนั่งบนถังไอน้ำ ทางด้านซ้ายและขวาของเขาลิเลียนและซูโอฟานั่งข้างเขาและออกไปกับเขา ช่างปูนและช่างแกะสลักนั่งข้างคนขับและชี้ทางให้เขาเลี้ยวซ้ายข้างหน้าแล้วเลี้ยวตรงไปสตูดิโอของเราอยู่ตรงนั้นถังไอน้ำขนาดใหญ่กำลังวิ่งบนถนนด้วยความเร็วที่ช้าและไม่คงที่ อย่างไรก็ตามมันดูเท่เมื่ออยู่บนถนนผู้คนที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกของถนนอดไม่ได้ที่จะกรีดร้องเมื่อเห็นสิ่งนี้อย่างไรก็ตามชาวเมืองเวสวินได้เห็นมันหลายครั้งแล้วและคนขับคนแคระถึงกับด่าว่าพวกเขาอย่างจริงจังไอ้พวกทุเรศไม่เคยเห็นมาก่อนเหรอฮึ่มนี่เป็นรถพิเศษของฉันไม่มีในเมืองอื่นเพราะเมืองอื่นไม่มีถนนดีๆให้ขับเลย555ถนนปูนที่นี่ดีอย่างเดียว หลังจากผ่านไป7รอบในเมืองรถถังก็มาถึงสตูดิโอขนาดใหญ่ ว่ากันว่าเป็นสตูดิโอแต่แท้จริงแล้วเป็นสนามหญ้าเพื่อให้งานที่ร็อบมอบให้ ช่างก่อสร้างและช่างแกะสลักได้เช่าสนามหญ้าขนาดใหญ่ ไม่มีอะไรอื่นในนั้นที่กลางลานมีเมืองจำลองขนาดใหญ่ที่ไม่มีใครเทียบได้ ศูนย์กลางของเมืองหลวงแห่งวิสุทธิชนเป็นเมืองใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางหลายไมล์ แม้ว่าแบบจำลองจะมีขนาดเล็กกว่าเมืองเดิมหลายร้อยเท่า แต่ก็ยังมีความยาว 8 หรือ 9 เมตร และกว้าง 8 หรือ 9 เมตร แบบจำลองทั้งหมดถูกหล่อด้วยซีเมนต์และทาสีขาว ดูราวกับหยกขาวก้อนใหญ่